สวัสดีครับ มื้อนี้เราจะมารีวิวนะครับ โฮมสเตย์หมู่ที่ยี่สิบสองบ้านปลื้มอุดมนะครับ อันนี้คือโฮมสเตย์ของคุณสมคิดนันลา นะครับ เพื่อที่จะรองรับงานของสปกที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ ที่นี่คือโฮมสเตย์ที่เขา จะมาพัก สองคืนนะฮะนี่ เลยพามาเบิงนะครับเนาะ เปิดเบิงดู แอบ อันนี้เป็นห้องหนังสือเก่า นะครับผมเลยจัดให้เป็นโฮมสเตย์ให้ครับ มีเตียงไม้ไผ่นะครับ ที่นอน นอนได้สองคน นี่ครับประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่ง ครับส่วนด้านนอกห้องนี้ก็จะมีโซฟาสำหรับนั่งเล่นนะครับ นั่ง เสวนาปราศัย จิบกาแฟตอนเช้านะครับ ออกจากห้องนี้ก็จะไปอีกทางโน้นอีกห้องหนึ่งเนาะ ไปไปดู ไปดูกัน อ่านี่เจ้าของบ้านป้าอ้วน
โอ้ยอยา
อ่านี่นี่ครับ เอามาถึงอ่ามาดูห้องนี้ก่อน อ่าห้องนี้เปิดประตูเลื่อนนะครับ ประตูเลื่อนออกมา ห้องนี้เป็นสามที่นอนนะครับนอนได้สามท่าน นะครับ เป็นห้องพัดลมนะครับ พัดลมกำลังสาย ล่างมีโต๊ะสำหรับนั่งแต่งตัว วางน้ำวางเครื่องดื่ม โอเคไปห้องที่สาม อยู่ติดกัน อ่าห้องนี้ เตียง สองที่นอนนะฮะ มีโต๊ะ วางแก้วน้ำวางน้ำวางกาแฟวาง อุปกรณ์แต่งตัว เป็นห้องพัดลมครับ อ่าถ้าพัดลมไม่พอเราเสริมให้ได้ ห้องนี้ถ้าอยากจะนอนเพิ่มเป็นสี่คน สามคนหรือสี่คนเนี่ยสามารถที่จะเอาเตียงออกนะฮะนอนกับพื้น อันนี้ให้สปกมาดูก่อนพิจารณากันว่าท่านจะเอาแบบไหน แต่เบื้องต้นผมจัดไว้แค่นี้ก่อนนะ โอเค